สวัสดีครับเพื่อนๆชาว k าร์บ m ม b อบายทุกคนนะครับพบกับผมมิสเตอร์เอ็นเช่นเคยครับวันนี้สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลงดันน้ำแข็งอเวกันนะครับ แข่งเอาเวกันว่าจะหาไปหาฟาร์มหาเงินเนาะครับแต่วันนี้ผมจะพาเ,เพื่อนๆไปฟาร์มที่ดันน้ำแข็งเอาเวกันนะครับสัก50รอบเนาะว่าจะคุ้มไหมนะครับว่าจะมีของแลอะไรดอกดีๆไหมหรือว่าจะคุ้มไหมนะครับสำหรับดันน้ำแข็งเอาเวกนะครับหน้าตาดันก็ตัวนี้เนาะก็โอเคครับเดี๋ยวดันค่าดันก็ดันละ5 0,000นนะครับ เราจะซื้อมาทั้งหมด50โอเคครับ50ดันก็ตกไปที่25เอมนะครับต้นทุนอยู่ที่25เอมนะครับโอเคครับโอเคครับเพื่อปการสิเวลาเราจะไปที่หน้าดันกันเลยนะครับ เรามาดูไอเทมดอกนะครับไอเทมดอกของดันนี้ก็จะมีอาวุธซิกอาวุธมินทิวนะครับอาวุธอะคิเดียมเนาะชุดก็เหมือนกันมีซิกมินทิวอะคิเดียมภาคโครมก็เหมือนกันนะครับโคุมซิกมินทิวอะคิเดียมแล้วก็มีหูแวมบ็อกก้านะครับมีโมไซ ดีวิวเนยนะครับ RW แล้วก็มาสซบูแล้วก็มีหินเจาะนะครับเจาะไฮเจาะเจาะแดงเจาะขาวนะครับแล้วก็หินไอสโตนนะครับโอเคครับเ <c oughs> พื่อนการไม่เสียเวลาเข้าไปเลยครับ รัตวแ,ตแวถ้าลพวถ้นเพื่อนคนไหนที่ของน้อยนะครับหรือว่าของยังน้อยอยู่เพื่อนเพื่อนสามารถดูคลิปเก่าผมได้นะครับผมเคยทําคลิปพอดเบรของน้อยลงดันลาวาไอลงดันน้ําแข็งอาเวสอ,อยู่นะครับเก็บก่อนหน้านี้นะครับวิธีการลงเนาะ อันนี้ผมก็ถือว่าผมทําของขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งกเนาะก็เลยมาฟาร์มเพื่อจะทําเงินของในดันเนี้ยสักห้าสิบรอบว่าจะโอเคไหม โอเคครับบอลจะสองตามันจะมันจะดอบหินนะครับหินชัวร์อยู่แล้ว ดันนี้ก็ถือว่าเป็นดันที่สั้นนะครับสามารถทําเวลาได้เร็วมากสําหรับคนที่ของ,งแรงๆเนาะอาจบางคนที่แรงกว่าผมเนี่ยได้ชุดอะไรมาไม่รู้ครับเวลาก็อยู่ประมาณนี้นะครับของสำหรับของของผมเนาะโอเคครับอ่าต่อกันเลยดีกว่าครับ You can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Better see with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Say. fake it till you make it a and if you play that game then you just might make a change rearrange all the bad to okay take the worst i say and turn them to a game take the best i say and put them on display on repeat in your brain till you're feeling no more pain uh. never slow yourself down you can do some more push past all the pain and you find the door open it up and finally explore everything that you buy โอเคครับก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับรอบที่50นะครับของดันน้ำแข็งอเว้นะครับไปต่อเลยครับ You can still go Even when there's no hope You can still go I never answer a no Man, I still go Go, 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 go Go, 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 yeah. go, go, go Hustle hard, hustle every single day I'll be making moves till I'm buried in my grave uh, To the system, I don't wanna be a slave I've been doing shit my way For uh, the highway à I invite pain Just gotta the switching you can go and obtain Anything you want, anything you need Your mind's got the ingredient, Better see with the But I just right luôn Hùng em bỏ cao gần thái nha Chị em ไอสโตน2เมตรหินแทง1เมตรโอเคครับโอเคเนี่ยเราไปที่วัดีไอกันก่อนแล้วกัน <h ums> หลังจากที่ลงดันคร้าไป50รอบแล้วนะครับ ของแลเราไม่ดับเลยนะครับพวกหูแวมพวกมอไซหรือว่าหินเจาะเนาะแล้วก็พวกชุดอะคิเดียมดอบมาอยู่นะครับพวกชุดอคิเดียมพวกชุดซิกอะไรอย่างเงีงง้ยที่มันมัน,ม,นมันไม่สวยเนาะผมก็ย่อยทิ้งนะครับย่อยหมดเลยระหว่างที่เล่นอ่าปกติผมลงไปเล่นๆห้ารอบสิบรอบผมยังมีชุด อักิเอียม2ดู m ออะไรขายบ้างนะครับแต่วันนี้ตามนี้นะครับ50รอบที่ลงไปเนาะก็จะมีแต่จัดเรียงก่อนนะครับจัดเรียงโอเคก็จะได้ไอ้จัดนี้ได้หินไอสโทนมา39เม็ดนะครับ50รอบเนาะอันนี้ ย่อยมาไม่มีไม่มีราคาผมเอาแยกไปนะอันนี้ก็แยกไปนะครับใบอันนี้ใบนี้เอ้ยอย,ย่อยได้ใบคิดัมเมด้วยเหรอเนี่ยอาวุธด้วยนะครับไฮเอ็ดเนาะมีราคามีราคาครับอันนี้ไม่มีราคาไม่มีราคาไม่มีแยกไปนะครับไม่มีแยกออกไปก่อนนะครับ เขาจะมาคิดเงินถูกนะอ่าพวกนี้ไม่มีราคานะครับมีแหละครับแต่มันน้อยมันไม่เป็นกองเนาะของยิดหน่อยอมาสรุปผลที่ลงดันน้ำแข็งเอเวกไปนะครับ50รสบล้อ ไน้หินไอสโ stone มา39ก้อนนะครับก็จะอยู่ที่39เอ m เลยนะผมจะโยนร้านเลยนะครับโยน npc เลยนะครับ39ม m แล้วก็หินนะครับอ่าไปดูตลาดกันหินขาวผมทั้งหมดอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะของเก่าเอ่ของของเก่าก็จะตั้งขายไปเลยนะครับโอ้ราคาเจ็ดถูกมากนะครับผม น่าจะมีคนตั้งต่ำเกินไปมั้งผมจะตั้งที่900,000 902นะครับเพราะมันถึงอยู่ครับมันขายออกเนาะ902 902 44ได้มาทั้งหมด44ก้อนนะครับโอเคครับตั้งขายไปได้ทั้งหมด 36m นะครับแล้วก็หินแดง309ผมจะตั้ง402นะ402ก็ 4, อ,ออกอยู่นะครับ สองได้มาห้าสิบก้อนนะครับห้าสิบก้อนได้ที่สิบแปดเอ็มอ่ะสิบเก้าเอ็มแล้วกันขาดแสนเดียวสิบเก้าเอ็มเนาะห้าสิบก้อนโอเคอันนี้สามแสนไม่คิดแล้วกันอับเจ็ใส่หินแดงเมื่อกี้เนาะจะได้ไปสิบเก้าเอ็มแล้วก็ใบอ่านี่ยังพอได้เงินอยู่นะครับใบอีกยี่สิบเก้าเอ็มสามสิบเอ็มแล้วกันไปสามสิบเอ็มเนาะ โอเคสำหรับของที่ขายได้เนาะมันก็จะมีอันนี้36 m เอมนะครับหินขาว36 m เอมแล้วก็หินแดงหินแดง50ก้อนอยู่นะหินแดง50ก้อนก็อีก19 m เ6อม36บวก19 36เป็น 46m เป็นเป็น46เป็น 57m แล้วนะครับ 57m บวกกับใบขีดาเมจเมื่อกี้อ่าใบนี้57 67 77 77m แล้วก็77เป็น 86m แล้วนะครับของที่ขายได้เนาะมี3อย่าง 86m หินแดงหินขาวแล้วก็ไบคิดาเมนะครับ 86m บวกกับหินไอสโตนที่จะไปะโยนล้านนี่นะครับ 8696106m116m125m นะครับสรุปแล้ว 125m เนะเดี๋ยวผมไปโยนอันนี้ก่อนนะ,ะเดี๋ยวเขาโยนที่หลังก็ได้ 125m นะครับ แล้วต้นทุนในการลงไปใช้ไปทั้งหมด 25m นะครับก็คือสรุป50รอบนี้จะได้กำไรอยู่ที่ 100m นะครับตัวเลขกลมๆเลยนะครับค่าดาัน500,000อองขายได้ 100m ก็ได้กำไร 100m ต่อการลง1ครั้งนะครับก็ใช้เวลาในการลงเพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดคำนวนดูนะครับเวลาในการลง ของ,ของถ้าของประมาณผมก็จะอยู่ประมาณ2-3นาทีเนาะต่อรอบ3นาทีต่อรอบ10นาทีลงได้3 10นาทีลงได้ประมาณอย่างต่ำก็3รอบเนาะชั่วโมงหนึ่งก็3 6 8 8 8 8รอบผมลงถ้าลงจริงๆอะ่ะลงต่อเนื่องอะ่ะจะใช้เวลาลงแค่ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะครับ50รอบอะ่ะแล้วก็กำไรเราจะได้อยู่ที่100 m เอ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ไปลงล้วอาจจะได้ของแรงก็ได้นะครับแต่พอดีผมทำตอทนทำคลิปเนี่ยได้ของไม่ดีเลยก็แต่ก็ยังได้กำไร 100m นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยหรือว่าอยากให้ผมไปลองไปลงดันไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์ like, กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ